สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาจัดของเดินป่ากันนะครับ ของผมจะใส่ลังไว้อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อว่า เราจะได้ไม่ยุ่งยากในการจัดนะครับ ของมันจะไม่หาย ผมก็จะ ใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับ ของทุกอย่างอ่ะ ยกเว้น อาจจะมีเสื้อผ้าหรือยาสีฟันอะไรเงี้ยนะ ที่ว่ามันจะอยู่ข้างนอก ของที่จะต้องจัดเตรียมอ่ะมันมีเยอะมาก ดังนั้นอ่ะผมอ่ะจะจดไว้เลยนะ จดแล้วก็มา list รายการว่าเราจะลืมอะไรบ้างหรือเปล่า เช่นถ้าสมมุติว่าเราลืมแปรงสีฟันเนี่ยได้ใช้นิ้วกันเลยนะครับ <laughs> หรือว่าสมมุติว่าลืมกางเกงใน มันก็ลำบากนะครับ ลืมกางเกงในเนี่ย สมมุติว่าเอาติดตัวไปแค่ตัวเดียว แต่เราไป3วันเนี่ยมันก็ต้องใส่ซ้ำกันใช่ไหมครับ ครั้งนี้ผมจะไปเขาช้างเผือกนะครับ แต่ผมไปทัวร์นะครับ ของบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ เช่น ครั้งนี้เย็นนี้นะครับ เขาก็นัดกันค่ำๆนะครับ ครั้งนี้ผมไปกับทัวร์นะครับ ผมไป เขาช้างเผือกนะครับ เขาก็นัดกันเย็นนี้ อันนี้ผมก็เริ่มมาจัดแจงว่าเราต้องเอาอะไรไปบ้าง แต่ถ้าเราไปกับครัวอย่างเช่นกับข้าวอะไรเนี่ย เขาก็ทำให้เราใช่ไหมครับ ดังนั้นไอ้พวกแก๊สพวกอะไรเราก็ไม่ต้องเอาไปเลยนะครับ ทุกครั้งนะครับ ให้ list รายการไว้เลยนะครับ ว่าเราต้องเอาอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้นะครับ ครั้งนี้ไม้เท้า2อัน ต้องเอาไปนะครับ ถุงยาเดี๋ยวผมจะมาดูรายละเอียดอีกทีนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างถุงยานะครับ อันนี้ก็คือเครื่องครัวนะครับ ไอ้พวกหม้อพวกจานพวกอะไรนะครับ แต่ผมไม่เอาไปหมด เพราะว่าครั้งนี้เขาทำกับข้าวให้เราทานใช่ไหมครับ เราก็เอาเฉพาะจาน ช้อนอะไรไปก็พอนะครับ อันนี้ก็คือ ผ้าเช็ดตัวนะครับ ผ้าเช็ดตัวเนี่ยจริงๆถามว่าสำคัญไหมสำหรับเขาช้างเผือกแล้ว เราต้องซักแห้งนะครับ ผ้าเช็ดตัวก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าไปที่อื่นๆที่เราต้องใช้ซับเหงื่ออะไรเนี่ยนะครับ ให้เลือกใช้ที่มันแห้งเร็วนะครับ ก็ซื้อแบบที่มันแห้งเร็วนะครับ ก็มีขายโดยทั่วไปนะครับ บางและแห้งเร็ว อันนี้ก็คือที่คุมกระเป๋านะครับ เผื่อฝนตก อะไรอย่างนี้นะครับก็กันไว้ก่อนนะครับจริงๆผมว่าไปเขาช้างเผือกเดือน ธันวามันก็ไม่น่าจะโดนฝนแต่เราต้องกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าของด้านในเปียกอ่ะ มันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ชิ้นต่อไปก็คือ ผ้านวมเขาบอกว่า ตอนนี้เขาช้างเผือกอุณหภูมิประมาณ 22 องศานะครับเราต้อง เอาผ้านวมไปนะครับแล้วผมเคยมีประสบการณ์นะครับผ้านวม เรามีที่กันฝนแล้วนะแต่ว่า จริงๆอ่ะน้ำฝนมันสามารถที่จะซึมได้ไปทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็คือเราต้องระวังเนี่ยนะครับ ผมก็เลยมีถุงนะครับ ถุงพลาสติกอ่ะไว้สำหรับใส่ ผ้านวมเอ้ยไม่ ถุงนอนไม่ใช่ผ้านวมถุงนอนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ถุงน้ำนะครับ ถุงสำหรับใส่น้ำแล้วก็เราก็ใช้ปากดูดอย่างนี้นะครับมันง่ายดีง่ายกว่าพกขวดนะครับอันนี้ก็คือถุงน้ำ2 ลิตรนะครับไว้ใส่ในเป้แล้วก็มันจะมีสายไว้ดูดเลยนะครับ อันนี้ดีกว่าพกขวดนะครับ ต่อไป ก็คือแก๊สนะครับแก๊สครั้งนี้เราไม่จำเป็นนะครับเราไปกับทัวร์ก็ทำกับข้าวให้ทานนะครับ อันนี้คือฟูกผมนะครับอันเล็กนิดเดียวนะครับก็ซื้อมาจากดีเคทลอนนะครับ 1,000 กว่าบาทนะครับ ก็สูบง่ายไม่กี่ครั้งมันก็นอนได้แล้ว ต่อไปอันนี้ก็คือถุงกันทากนะครับแต่ครั้งนี้คงจะไม่ต้องนะครับเขาช้างเผือกไม่มีทากแต่ถ้าที่อื่นๆเราต้องเอาไปนะครับ อันนี้ก็คือ เตาแก๊สนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู อันนี้นะครับเตาแก๊ส รุ่นใหม่ เป็นแบบนี้นะครับหัวเป็นแบบนี้ ใส่สำหรับแก๊สกระป๋องแบบนี้นะครับไม่ใช่กระป๋องยาวๆนะครับ ต่อไปก็คือพั่ว อันนี้ไว้ทำอะไร ก็บางทีนะเราต้อง หวดหนัก <laughs> อันนี้นะครับเป ผมก็ซื้อไว้อย่างนั้นแหละครับแต่ก็ยังไม่ค่อยได้ไปใช้ ที่ไหนเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมว่า ค่อนข้างจะ อายุเยอะแล้วใช่ไหมครับป้องกันการปวดเข่าก็ใส่สนับเข่าไปนะครับ ป้องกันปวดเข่า ถุงมือ ไปครั้งนี้นะครับของช้างเผือกเราต้องเดินลุยหญ้าลุยอะไรไปใช่ไหมกันหญ้าบาดก็ต้องใช้ถุงมือนะครับ ต่อไป3อย่างนี้คืออันนี้ไฟ ไว้ เพื่อให้ความสว่างในเต็นท์นะครับ อันนี้ก็คือไฟคาดศีรษะนะครับไว้เวลาเราเดินออกไปไหนตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ก็ไฟฉายนะครับไฟฉายแต่ถ้ามีไฟ คาดศีรษะแล้วก็ ไม่ต้องใช้ไฟฉายก็ได้นะครับแต่ว่าผมเอาไว้ทั้งสองอย่างเลยนะครับเพื่อความสะดวกของเราเอง อันนี้ก็สำคัญนะครับเสื้อกันฝนครับ ไปไหนเมืองไทยนะครับอย่าคิดว่าฝนไม่ตกก็เตรียมไว้ก่อนนะครับเสื้อกันฝน อันนี้คือกาต้มน้ำนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้คือ กระเป๋า กันน้ำนะครับ เป็นถุงพลาสติกกันน้ำนะครับไว้ใส่เสื้อผ้า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโดนฝนอะไรมันจะซึมเสื้อผ้าเนี่ยหมดกันนะครับ อันนี้คือหมอนเป่าลมนะครับ ไปทั้งทีนอนให้สบายเพื่อที่จะ ลุยวันใหม่ใช่ไหมเราหลับสนิทอีกวันหนึ่งเราก็จะได้มีแรง จะไปต่อหรือเดินกลับก็จะมีแรงสดชื่นนะครับ ถุงเท้านะครับหาถุงเท้าที่หนาๆนะครับ อันนี้คือถุงคอนะครับ ถ้าสมมุติว่าอย่างไปเขาช้างเผือกเนี่ยมันเป็นเขาหัวโล้นเลยนะครับไม่มีต้นไม้ใหญ่ดังนั้นก็คือระหว่างทางเดิน4ชั่วโมงนี้นะครับร้อนมากนั่นก็คือเราก็มีผ้ากันพันคอไว้นะครับ ลืมอีกนิดนึงอันนี้คือยากันทากนะครับ ผมเป็นคนที่กลัวทากมากผมก็เลยต้องพกยากันทากด้วยนะครับแต่ของช้างเผือกนี้ไม่มีนะครับ ต่อไปถุงมือใส่นอนนะครับคือผมจะใช้คนละตัวนะครับถุงมือที่ว่าเดินตอนเดินนะครับที่ว่ากัน ไม้ หญ้าบาดหรืออะไรนี้ อันนู้นอ่ะมันจะยึดได้ดีกว่านี่นะครับ นี่นะครับสมมุติว่าเราไปเขาช้างเผือกเนี่ยตอนขึ้น สันคอมมีดนะครับเราต้อง ไต่สลิงอะไรเงี้ยนะครับอันนี้มันจะยึดได้ดีกว่านะครับผมก็เลยแยกว่าอันนี้ไว้ใส่นอนเผื่อหนาวนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะอันนี้หมวก ใส่นอนตอนคืนนะครับกันหนาว แล้วก็มีปลอกแขนนะครับ อันนี้คือปลอกแขนนะครับสำหรับกันแดด เราไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวนะครับถ้าใส่เสื้อแขนยาวก็ไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็หมวกกันร้อนนะครับ หมวกกันร้อนก็ควรจะเป็นหมวกที่มีปีกอย่างนี้นะครับมีปีกรอบด้านนะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่ามีเขาเรียกอะไรมีปีกเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวข้างหลังเราก็กัน ไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือรองเท้า เนี่ยเมื่อต้นเดือนก็คือ วันที่1พฤศจิกา63เนี่ยครับผมไปดอยหนอกมารองเท้าคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่ผมรักมากใช้มานานนะครับขาดนะครับขาดเพราะว่าฝนตกทั้งวันมันก็เจอความชื้นใช่ไหมครับเพราะว่าพื้นนะครับ พื้นมัน เขาติดกาวไว้นะครับ ทุกรุ่นนะครับไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่อเมืองไทยหรือเปล่านะครับ ก็คือ เขาติดกาวนะครับกาวมันก็หลุดล่อนได้ ใช่ไหมครับอันนี้ผมก็เลยไปใช้เชือกมา คือจริงๆอ่ะเราถ้าเดินป่านะคือเรามีเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะซื้อได้นะครับรองเท้าดังนั้นเราควรจะเอารองเท้าสำรองไปนะครับของผมรองเท้าสำรองผมก็คือ สตั๊ดดอยนะ <laughs> ครับคู่ประมาณ50 บาทนะครับ เราก็ควรเอาสำรองไปและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผมมีเครื่องมือนะครับเพราะว่ายังไงผมก็ชอบใส่คู่หลักนะครับถ้าเกิดว่า มันหลุด พื้นมันหลุด อะไรเล็กน้อยนะครับผมก็เชือกไปนะครับแล้วก็เอาเข็มไปคือเราเย็บชั่วคราวเพื่อที่จะให้เดินได้นะครับ แล้วก็นี่ <laughs> เทอร์โมมิเตอร์อันนี้ของเกิน <laughs> ของส่วนเกินแล้ว นะครับ มาถึงสิ่งสำคัญแล้วนะครับเต็นท์นะครับเต็นท์ของเรา เป็นความภาคภูมิใจนะครับถ้าเกิดว่าเต็นท์ใครไม่มี flysheet อยู่ในตัวนะครับก็ควรที่จะ มี flysheet ด้วยนะครับก็คือกันข้างบนนะครับกันน้ำค้างลงถ้าเกิดว่าเต็นท์ที่ไม่ดี น้ำค้างมันจะซึมไป <laughs> หยดใส่หน้าใส่ตัวเราจนเรานอนไม่หลับเลยนะครับดังนั้นก็คือเต็นท์ เราควรจะมี flysheet ถ้าไม่มีในตัวนะแต่รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมี flysheet ในตัวนั่นก็คือสบายหน่อยนะครับ อันนี้คือของทุกอย่างเลยนะครับต้องใส่ในเป้นะครับเป้ผมก็เก่าหน่อยแล้วครับแล้วก็น้ำหนักเยอะด้วยเกือบ2กิโลนะครับ นั่นก็คือถ้าเลือกซื้อเป้ควรจะ ซื้อเป้ที่มีน้ำหนักน้อย ที่ผมเตรียมไว้นะครับอันนี้ก็คือ มะขามเทศนะครับก็คือไว้ทานมันจะชุ่มคอนะครับทานมะขามเทศแบบฝาดๆแล้วก็ ดื่มน้ำตามเนี่ยโหแบบสุดยอดเลยนะครับตอนที่เราเหนื่อยๆเดินกลางแดดอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ กล้วยตากนะครับจริงๆอ่ะผมมีร้านประจำอยู่ร้านหนึ่งนะแต่ว่าเขาตากไม่ทันผมก็เลยไปซื้อที่ โลตัสนะครับแต่ก็ดูมันมีแพ็กเกจที่สะดวกดีเหมือนกัน <laughs> นะครับก็คือเนี่ยนะครับที่เขา นิยมกันผมก็ตามๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบกล้วยตากอยู่แล้วนะครับ ผมก็ซื้อ กล้วยตากด้วยนะครับ อันนี้คือที่เราเตรียมไว้นะครับผมก็จะเดินทางคืนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมไปเขาช้างเผือกแล้วผมจะถ่ายวิดีโอแล้วก็มาเล่าให้ฟังถึง <laughs> บรรยากาศที่จะไปครั้งนี้นะครับ เกือบลืมนะครับพวกเชือกอะไรก็พกไปบ้างนะเพราะว่ามันเบานะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วก็มีดนะครับมีดเนี่ยเกือบลืมนะครับ แล้วก็ คือ ของผมนะก็คือผมจะ list เพราะว่ารายการที่เราจะต้องเอาไปมันจุกจิกมากเลยนะครับนั่นก็คือเราต้อง list รายการแล้วก็มาเช็คว่าเราครบหรือเปล่าเพื่อที่จะไม่ให้เราไปขาดโหแบบขาดยาสีฟันขาดแปรงสีฟันขาดกางเกงใน เนี่ยก็คือบางสิ่งบางอย่างนะครับคือเรา เนื่องจาก สิ่งที่เราต้องเอาไปมันจุกจิกมากนะครับดังนั้นเราก็ควรที่จะ <laughs> ดังนั้นเราควรที่จะ list รายการไว้นะครับว่าเราควรจะเอาอะไรบ้างไม่นั้นลืมเชื่อเถอะลืมนู่นบ้างลืมนี่บ้างของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปเป็นหมวดยานะครับทีนี้เรามาแจกแจงกันว่าหมวดยามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยผมขาดไม่ได้เลยแป้งเย็นนะครับเพราะว่าเราซักแห้งไงครับเราไม่ได้อาบน้ำเราก็โรยด้วยแป้งเย็นนะครับตอนกลางคืน นะครับ แล้วยาแก้ท้องเสียนะครับก็คือพอเอาคาร์บอนไปนะครับ แล้วก็ เกลือแร่สำหรับท้องเสียนะครับแล้วก็เกลือแร่ สำหรับเสียเหงื่อนะครับ คนละอย่างกันนะครับแล้วก็ที่เขาช้างเผือกมันจะแดดร้อนมากเขาบอกแดดร้อนมากนะครับผมก็เอากันแดดไปด้วยนะครับ คัตเติ้ลบัดนะครับไว้ เผื่อคันหูนะครับ สำลีนะครับ เบตาดีนเผื่อเป็นแผลสดนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์ขวดเล็กนะครับยานวดนะครับ อันนี้ก็คือยาแก้ ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นไหมนะครับแต่เราเตรียมไว้นะครับเพราะว่าเกิดขึ้นแล้วมันรำคาญและทรมานมากแล้วก็เนี่ยนะครับผงโยคีเนี่ยซื้อตามเซเว่นอะไรก็มีนะครับไว้โรยผงนะครับเท้า สมมติว่าเราไม่ได้ล้างอะไรอย่างนี้นะครับ ไว้โรยกันเหม็นเท้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็สำคัญนะครับ อันนี้ก็คือ ทิชชู่เปียกไว้สำหรับทำธุระส่วนตัวนะครับ แล้วนอกจากนี้ผมยังมี ยาอาหารเสริมผมต่างๆผมก็เอาไปด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ ไว้ทานกัน ไฟหมดนะครับ นอกจากนี้เขาช้างเผือก มันมีวิวสวยงามนะครับก็กล้องส่องทางไกลไปด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเป้นะครับเป้ใหญ่ของผมก็คือ50ลิตรนะครับ50ลิตรเนี่ยเราไว้ใส่สำหรับของจำเป็นนะครับ แล้ว เมื่อ เราไปกางเต็นท์แล้วเอาเป้ใหญ่เราอาจจะไว้ที่เต็นท์สมมุติว่าเราเดินทางหลายวันใช่ไหมอีกวันหนึ่งเราไปนู่นไปนี่เราอาจจะใช้เป้เล็กนะครับเช่นว่าใส่กล้องใส่ มือถืออะไรเงี้ยเราใช้เป้เล็กผมเอาเป้เล็กไป2ใบเลยนะครับ นั่นก็คือ เป้ ไม่ควรจะมีเป้เดียวเพราะว่าสมมุติว่าเราไปวันที่2เราจะไปเที่ยวต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเป้ใหญ่แล้วก็อยู่ในเต็นท์แต่เป้เล็ก เราก็เอาติดไปด้วยนะครับ ถ้าเอาเป้ใหญ่ไปมันก็คงจะไม่สะดวกเท่านะครับ นั่นก็คือทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีแค่นี้นะครับอุปกรณ์และอีกอย่างหนึ่งน้ำนะครับเราต้องขาดน้ำไม่ได้นะครับสมมติว่าเราไป2วันอากาศร้อนมากก็ควรจะมีสัก 4-5 ลิตรเลยนะครับ เตรียมน้ำไปให้เพียงพอนะครับถ้าขาดน้ำกระหายน้ำเนี่ยเดินไม่สนุกเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมไปเขาช้างเผือกแล้วผมจะทำคลิปมาให้ดูกันนะครับขอบคุณมากครับ